ไปโอ้ยสวัสดีทุกคนสวัสดีครับผมขอต้อนรับนะฮะเข้าสู่รายการนะฮะหน่องเข้าครัวนะครับผมอ่าเดี๋ยวเรารีบไปหานะฮะน้องเก๋ไก๋ครับผมไปไปรีบไปกันเถอะ ไปครับทุกคนไปหาน้องเก๋ไก๋กันน้องเก๋ไก๋เขารอกันอยู่ที่ซื้อของแล้วจ้า
วันนี้เรามาถ่ายรายการในการทำอาหารแข่งกับพี่หน่อง ธนา
รู้จักเขาไหมฮะ
คะ
รู้จักเขาไหมเขาเขาไม่ค่อยดังนะช่วงนี้
หนูเห็นมีข่าวอยู่นะ
ข่าวอะไร
ข่าวดี
ข่าว ข่าว ข่าวอะไร
เอาพี่บอกไม่เป็น
ข่าวอะไร
ดีดีดี
เรายังไม่ได้เปิดตัวเธอทำไมเปิดตัวเองซะแล้ว
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ก็วันนี้เรียกมา
ไม่ได้ไม่ได้พี่หน่องไม่ได้ไม่ได้พี่
ทำไมอ่ะ
energy พี่ต้องมาก
วันนี้ผมมา ชวนน้องเก๋มาทำอาหารเขาปกติทำไหม
ปกติไม่ค่อยทำสั่งกินค่ะ
ดี
แต่ว่าถ้าวันนี้พี่อยากให้ทำก็เดี๋ยวหนูจัดให้
ก็ขอบคุณน้องเก๋นะครับที่วันนี้ให้เกียรติมาร่วมรายการสวัสดี
กลับแล้วค่ะ
สวัสดีครับ
ยอกไม่มีใครเบรกเลย
เห็นว่าปกติไม่ค่อยชอบถ่ายเป็นรายการใช่ไหม
จริงๆอะถ่ายได้เป็นรายการถ่ายได้แต่คิดว่าคนดูน่าจะอยากแบบให้ดูแบบเราถ่ายกล้องถือ
อ๋อ
มันดูแบบเราทำได้หลายอย่างนี่ไง
อ๋อ เออ
ไม่เป็นไรถือถือไปเลยนะฮะแล้วเดี๋ยว
งั้นเพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นวันนี้ถือไปเลยถือไปอย่างนั้น
สวัสดีค่ะตอนนี้ทุกคนก็อยู่กับช่อง
Tana and Everyhis ครับถ้าเกิดว่าเก๋ชอบแบบนี้เอาตามที่เก๋ชอบเลยให้ถือกล้องเลยปกติเนี่ยชอบทำอาหารไหม
ได้ ชอบมีคนทำอาหารด้วยมากกว่า
โอเคอ่าอ่าโอเคเก่งมากเก่งมาก
อะไรวะอ๋อข้างหลังกล้องบิ๊บมาค่ะ
คร่าวๆเลยอ่ะคือเราจะจะไปซื้อวัตถุดิบกันแต่ว่าเรายังไม่รู้เมนูนะสนใจแต่กล้องแล้วทีเนี้ย
เราไม่รู้เมนูแล้วเราจะทำอะไรกันล่ะคะ
ก็ถือให้อ่ะ
อู้ดีค่ะก่อนอื่นนะคะเราก็ต้องมาเลือกกระทะกันก่อนเลยว่า
กว้างกว่าเยอะแล้ว ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
อ่ะก็พี่มาเบรกตรงกระทะ
เก๋จะเท่าไหร่
ใช่เท่าไหร่พี่นี่ไง
เออ ก็เดี๋ยวเราจะไปซื้อวัตถุดิบกัน
ไป
อย่าเพิ่งสิเพิ่งสิเล่าให้ฟังก่อน
ค่ะ อ๋อแล้วไงต่ออ่ะต่อ
โดยที่วัตถุดิบเนี่ยเราจะไม่บอกมาเป็นว่าเฮ้ยพริกนะกระเทียมนะผักโน่นผักนี่นะไม่บอกอย่างนั้นแต่ว่าบอกเป็นคำใบ้ขึ้นมาซึ่งเมนูยังไม่รู้
อ๋อ อ๋อ อ่ะได้ได้ได้
ถ้าเกิดว่าเราซื้อวัตถุดิบไปแล้วมันผิดอ่ะเราไปที่ครัวปุ๊บเขาบอกว่าให้ทำข้าวข้าวผัดกะเพรา
อ่า
บังเอิญว่าเราไม่ได้ซื้อใบกะเพรามาทำไงอ่ะ
ก็เอาใบโหระพาแทน
ถูกต้อง
ทุกๆห้านาทีอ่ะ
เดี๋ยวทำไมทำไม
ไอ้หลิงเนี่ยเห็นไหมเนี่ยมันวอร์มแล้วเนี่ยจะเดินไปต่อยพี่
มาดิ
นั่นแหละ
อย่าต่อยหนูเลยหนูเพิ่งมาวันแรกค่ะ
น้ำหนักจะเกินหนึ่งชั่วโมงทำไมก็จ่ายเองเดิม
แบบ ก็เป็นไรไม่เป็นชิวๆถ่ายชิวๆไม่อย่าไป
โดนจ่ายเองมาหลายรอบแล้วตอนเนี้ย
เอาจริงเหรอ
ใช่
หนูว่าทำอาหารก็ทำสนุกสนุกไหมอ๋อ
ทำด้วยกัน
อ๋อทำด้วยกันเอาก็ดีเราไม่ต้องทะเลาะกันเราต้องรักกันอย่าทะเลาะกันเลย
ไม่แข่งไม่แข่ง ก็ดี ก็นี่ก็บอกว่า ใช่เดี๋ยวช่วยทำ
เราเป็นทีมเดียวกันใช่ไหม
ใช่เป็นทีมเดียวกันถูกต้องโอเคมาพร้อมอ่ะเชิญครับ
เฮ้ยอะไรเนี่ย
เราต้องซื้ออันเนี้ยจำนวนหนึ่งอัน สิ่งเนี้ย
แป้ง
แป้งสาลี่อันนี้อะไรแยกแยกราดผสมแป้งแยกแป้งราด
แป้งราดหน้าแคลรี่ราดพี่รู้ปะ
ไม่รู้
ใครเป็นคนคิดเกมนี้คะ
นี่นี่
อันนี้
อะอะไรล่ะ
ครบห้านาทีแล้วครับพี่น้อง
ยังไม่ถึงเลย
warm warm มัน warm
เราไปอื่นก่อนได้
อันที่สองคือผ้ากุ้ง
ผ้ากุ้ง
พี่เก๋ต้องการตัวช่วยเนี่ยผมจะต้องเล่นเกมกับผมผมจะใบ้ให้
ดีเจผ้ากุ้ง
ใช่
กุ้งผ้า
หนูว่าน่าจะเป็นกุ้งเฉยๆก็พอ
อะไร ไม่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 ใช่กุ้งแน่นอนหลังจากที่เราเคยรู้มาก่อน
ขอตัวช่วยถามผู้จัดการได้ไหมคะ <laughs> งั้นก็ต้องเป็นเอาผ้ามาห่อกุ้งแล้วเราก็หยิบออกจากร้านไปกลายเป็นผ้ากุ้ง
เอาปะล่ะเอาปะล่ะ
หมายถึงจะต่อยกัน
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เฮ้ยน้องกลัวแล้วว่ะ
หนูไม่ทันโจทย์อะทำไงดีอะทุกคนนะคะช่วยดูนะคะอันที่หนึ่งจำนวนหนึ่งอันก็คือแป้งแคร์
ใช่ ข้าม มีแป้ง
แล้วก็เป็นรูปสาลี่แล้วก็แยกลาดประสงค์และอันที่สองคำใบ้ก็คือเป็นรูปพี่ผ้ากุ้งพี่ดีเจผ้ากุ้งที่สาม
มีสาลี่ พี่ผ้ากุ้ง หยุดซ่าเดี๋ยวนี้หยุดนะหยุดบอกให้หยุดเฮ้ยทำไมวันนี้โจทย์ยากจังอ่ะ
มันเหมือนว่า
ใส่ใส่นะเลย
หยุด
คนที่เป็นเจ้าของโจทย์เนี่ยรู้คนเดียวเท่านั้น
stop stop
อย่านะอย่าเอาคืนนะอย่าเอาคืนเนาะ
stop stop stop
และอันที่สี่กบไม่ตามเทรนเลยอ่ะ
กบล้ากบล้าหลังฟอกล้าเชยเชยอบเชยอบเชย พูดไปเรื่อย
อ๋ออ๋อจริงจริง
กบกบเชยเหรอ
กบมาร้องอบอบไง
อ๋ออ๋อ อบเชยคืออะไรวะ
อบเชยคือเอาไว้ใส่พะโล้
งั้นได้แล้วอบเชย
ไม่ได้ นี่เราต้องช่วยกันใช่ไหม
ใช่ต้องช่วยกัน
อุ้ยดีงั้นพี่อ่ะฉลาดพี่หาเลย
เราจะช่วยกัน ด้วยกันสิ together
อ๋อแล้ว
สิบห้านาทีไปแล้วพี่จะโดนต่อยทุกๆสาม
วายทีมงานจะต่อยอย่างเดียวเลยเขาไม่ชอบเราหรือเปล่าคะเนี่ย
นี่เดี๋ยวก่อน นี่ นี่นี่คือจะทำอะไร
หนูกำลังหาอบเชย
โอเคหาเชย
แล้วก็ ดำดำหวานหวานร้องเพลงมีเสียงสูงสุด มีเสียง
ผิวดำผิวดำผิวดำ
สูง สิวดำ ใช้ auto-tune ด้วยอะ
ดำดำหวานร้องเพลงเพราะมากเสียงสูงอยากใช้ว่าต่อจูนดำดำหวานหวานร้องเพลงเพราะมาก
และอันที่หกเรียกกันเองเป็นพยัญชนะภาษาอังกฤษสองอัน
I U I U U U I
ฟอร์ม drop มาก
เออมันยากเว้ย
สมองไม่เล่นเลยอะ อันที่เจ็ดอันนั้นโดเรมี่อันนี้โดเรมอนหนึ่งอัน
แล้วอันนี้เห็นถูกไหมอัน
ไม่บอก
เฮ้ยทำไมมันยากจังวะ
เราต้องสู้เราต้องสู้ไข้หวัดนกหนึ่งอัน
อุ้ย
ไข้หวัดนก
พวกพี่ผมกะระยะไม่ถูก
ไอ้เหี้ยยากเกินใครมันนอกใครมันนอกใครมัน
ของเหลวที่อ่อนช้อยเจอตอนคนเยอะดีเจอไปเตียงกลางคืนไม่ดี
ใคร
สมองมาสมองมาสมองมามา
ต่อยสักทีนี้ต่อยสักทีนี้
อย่าทำแขกรับเชิญเลยเดี๋ยวกระเด็นติดตัว
ขอร้อง ขอร้องขอร้อง หอมหอมเห็นแล้วจะเข้าใจว่าเป็นม้าแต่ว่าไม่ใช่ละ
หอมหอมเห็นแล้วคิดว่าเป็นม้าม้า
ม้าเหรอ
มะละ
ไม่ละ
มะละไม่ได้หอมนี่ เอ่อมะนาวมะนาวหอม
แล้วนาวยังไงอะม้าม้า
มีตัวช่วยนะถ้าอยากจะ
เขามีตัวช่วยแต่ว่าเขามีให้อันเดียวนะเว้ยวันนี้จะได้ทำอาหารหรือเปล่าดีกว่า
ถูกเลยอะ ถ้าใครจะทำอาหารอย่าดูเทปนี้นะคะ กว่าจะได้กิน
เออหอมหอมเห็นแล้วจะเข้าใจว่าเป็นม้าหอมด้วยลาลาม้า
อันนี้จดได้ไหมว่ามีกี่พยางค์แต่ละอัน
<laughs> เหลี่ยมทุกเม็ด
เอาอบเชยก่อนไหม
ไปเอาเชิญกันไหม
เรามาหาอบเชยกันดีกว่า
เราไม่ต้องหาเราถามเขาเลย
เออพี่คะอบเชยอยู่ตรงไหนนะคะ
อยู่ตรงล็อกที่
เจ็ดค่ะ ก่อน
เราไปตามหา
อ่ะงั้น
กบล้าสมัยกันเถอะ
หยุดซ่าเดี๋ยวนี้นะหยุดซ่าเดี๋ยวนี้บอกให้หยุดอย่าอย่าซ่าเดี๋ยวนี้หยุดซ่าเดี๋ยวนี้อบเชย
อู้ว้าวนี่ไงเจอแล้วอบเชย
ซินนาม cinnamon ใช่ไหมพะโล้เหรอมันเกี่ยวกับพะโล้อะไรเนี่ย
เฮ้ยเราได้แล้ว
พะโล้เราเราคิดว่าไอเนี้ยเอาไปทำอะไรได้บ้างเทิดเราคิดว่ามันคือพะโล้อ่ะอันอื่นอ่ะมันจะเริ่มโผล่มาเรื่อยๆร้องเพลงเพราะมากเสียงสูงเสียงก็สูงมากเจนนิเฟอร์คิม
แต่ว่าถ้าพี่ได้ข้อนี้คือพี่อาจจะปลดล็อกทุกข้อเลยนะ
ข้อไหนข้อไหน
ข้อแรก
ข้อแรกเหรอแป้งลี่แป้งสาลีแยก
โอ้
อุ้ย
แป้งสาลีเป็นเอกอเนกประสงค์แป้งสาลีเป็นเอกอเนกประสงค์แป้งสาลีเป็นเอกอเนกประสงค์ประเด็กประเด็ก
อุ้ย สง
แป้งสาลี
นี่ไงนี่ไงนี่ไง
เฮ้ยมันอเนกตรงไหนอะมันลาดประสงค์อะมันมีอเนกด้วยได้ละหนูว่าอันนี้ได้
ได้
แป้งสาลีใช่หนูว่าเอามันมันใกล้เคียงที่สุดแล้วอะเราได้ข้อหนึ่งแล้วค่ะหยุดซ่าเดี๋ยวนี้นะหนูว่านะกุ้งดอง
เอาไหมเอาเอานี้ไหม ได้ ดองอะไรอ่ะ
ก็ต้องไม่มีแป้งใช่ไหมแล้วมันมีหยุดซ่าเดี๋ยวนี้แล้วบอกให้หยุดโซดาโซดาซ่าไม่รู้อ่ะก็หยุดซ่าเดี๋ยวนี้นะบอกให้หยุดหยุดหยุดซ่าแล้วพี่ก็บอกว่าหยุดแล้วหนูก็แบบไม่หนูก็ไม่หยุดไงมันซ่าซ่าไม่หยุดโซดา
ใช่ เอาดิ ได้แล้วแต่
โซดาซ่าไม่หยุดแล้วมันมีกุ้งด้วย
แป้งอะไรแป้งทำอะไรแป้งทำอะไรแป้งทำอะไร
แป้งเอาไปล้างกุ้งให้มันเด้งสด นี่คือความจริงของการทำกุ้งดอง
จริงเหรอ
จริงเรียกกันเองพยัญชนะภาษาอังกฤษ
เอาพี่ต่อยตัวเองมาหน่อย
โอ้ใจเย็นใจเย็นใจเย็นกำลังช่วยงานอยู่นะฮะ
ให้พี่เก๋ต่อยก็ได้พี่
อ๋อได้เลย <laughs> ทำไมถึงไม่
เสียงยังไม่ค่อยดี
ช่วยหารู้หรือไม่ว่าดำดำหวานหวานร้องเพลงอ่ะคืออะไร
เออ ขอโทษจ้ะ ดำดำก็คือซีอิ๊วดำอ่ะซีอิ๊วซีอิ๊ว
มันคือกุ้งดองหรือเปล่านะ
ถ้าทำอันนี้ให้ได้นะผมใบ้ให้สามข้อเลย
เออเอาได้เดี๋ยวผมเล่นเป็นตัวเป็นเป็นตัวจ้อยแล้วกัน บอส บอส ไม่มีแล้วเหรอมีทีเดียวเหรอ เรียบร้อยเห็นไหมสุดยอดตัวช่วย
ได้มันต้องเล่นแค่นี้ไงคนอื่นเวลาเขาทำเขาก็เล่นแค่เนี้ย
ดำดำหวานหวานมันมีอย่างเดียวแบบน้ำซีอิ๊วดำแต่มันคืออะไรร้องเพลงเสียงสูงอะไรเนี่ยเจอใช้
ซีอิ๊วดำ
auto-tune เนี่ยอันนี้หอยนางรมนะ
เอาขวดเล็ก
จะเอาบ่
เอาขวดเล็กก็ได้
เอาเอาไปทำอะไรหอยนางรมโจทย์ข้อไหน
ก็พี่เสนาหอยเขาอาจจะร้องเพลงสูงก็ได้ไม่รู้
<laughs> ขอคำใบ้แล้วทีนี้ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วยากยาก
ขอใบขอใบ
ยากจัด
เอาขอคำใบ้จากที่ชนะไปเมื่อกี้ล่ะ
ใช่ต้องสามอันเนี่ยอันเนี้ยเรียกกันเองเป็นภาษาอังกฤษสองอัน
พี่เคยดูไอ้นี่ไหมครับกล้วยหอมจอมซนไหมครับ
บีหนึ่งบีสอง
อ่า
แล้วมันเกี่ยวอะไรอ่ะกล้วยหอม
ใช่ไง
ยากมาก
นายว่างั้นไหมบีหนึ่ง
มันเป็นยากล้ำมาก
บีหนึ่งนายว่างั้นไหม
ว่าไงบีสอง
เอออันนั้นโดเรมี่คืออะไรบอกมา เหลือสองตัวช่วย
ที่ผมเขียนผมเขียนคำว่าอะไร
อันนั้นอัลมอนด์ อัลมอนด์เกี่ยวอะไรอ่ะ
ก็นี่ไงก็ผมเขียนใบให้แล้วว่ามีคำว่าเอากับคำว่ามอนไง
ขอบคุณมาก เฮ้ยมีอัลมอนด์มีกล้วยหอมมีอบเชยมีแป้ง
มี กล้วยทอดแน่นอน
กล้วยทอดใส่อบเชยไหม
โอ้ยทำไมยากจังอ่ะเนี้ย
กล้วยหอมยังไม่สุกเอาเป็นกล้วยน้ำว้าแทนได้ไหมคะ
เราต้องไปเก็บไอ้กุ้งดองกันนะ
เก็บมันไม่ใช่กุ้งดองแล้วอ่ะ
ไข้หวัดนก พกวันในเฮ้ยชิมมาแล้วป่ะไอชิมแล้วป่ะอ่ะกินก่อนเลยของเหลวที่อ่อนช้อยจะเจอตอนคนเยอะดีเจอปลายเตียงกลางคืนไม่ดีผีไงผีนางรำไง
อ่านรวมๆกันอีกทีดินี่ถือผมใบอยู่นะ
ไม่ได้ใบ้ดีนะวันนี้ปกติมีตั้งสิบห้าสิบหกข้อ
แต่อันนี้ยากสุด
ใช่
ข้าน้อยเสื้อว่าผู้คนที่ดูเทปนี้อยู่งงงงงง
ของเหลวที่อ่อนช้อย
เอาคำใบ้ไหม
เอา
มันคือน้ำมันรำข้าว
โอ้โห
จริง
เอานวมมาที่หนูอยากใส่หน้าคนกิน
เอาดิเอาเลย
ของเหลวคือน้ำมัน
ใช่
แล้วอ่อนช้อยคือลำยากมากคือแบบ
ลำ เออไม่เกี่ยวข้องกันเลยอ้าวอันนี้ไม่ใช่แล้ว
น้ำมันรำข้าวเนี่ยมันกินแล้วดีต่อร่างกายค่ะมันเป็นไขมันดี
แล้วมันจะมาเกี่ยวอะไรกับกล้วยวะ
เราเป็นคนเล่นเกมเก่งนะเจอ
มา มา
คำใบ้นี้หนูจอดเลย
วันหนึ่งมันก็ คราวที่
ลาอะไรหอมๆอะลา
ทุกคน ลา ลาก่อนร้อนกาลาก่อนคือ bye bye หอมหอมเห็นแล้วอาจจะเข้าใจว่าเป็นม้า
วานิลาเอาไหมล่ะ
มาขนาดนี้นะบอกเถอะไม่งั้นเดี๋ยวไม่ได้ไปทำนะเนี่ย
พี่
ไปน้อง
อ๋อ
น้องเก๋เครียดแล้ว แล้วเราต้องมาซื้ออัลมอนด์อัลมอนด์ด้วยนะ
เดี๋ยวนะ
นี่ไงวานิลามาเลยไข้หวัดนก
ไข้หวัดนก
เอส วัน เอ็น วัน ไง
ใบให้เอาไหมถ้าพี่กล้าต่อยหลิงอะ
เอา
ผมใบให้หนึ่งคำ แล้วแล้วก็มี
สองคำใบ้ไงสองที่สองคำใบ้ไง
มาเอาไข้หวัดนกก่อนเป็นสัตว์ชนิดอะไร
นกไง
ไก่
ไก่ส่วนใหญ่เขากินไก่กัน
แล้วซื้อไก่เหรอ
แล้วด้านหน้ามันก็คือ
ไข่ไข่ไก่
โอ้ ไข่ไก่ ไข่หวัดนกโอ้ไม่ได้อ่ะ
ซื้อถั่วอัลมอนด์ก่อนครับ
คือเขาใส่ถั่วก็ได้หนูว่าน่าจะเป็นกล้วยทอดจริงๆเลย
ได้แล้วอัลมอนด์เดี๋ยวดำๆหวานๆกับหยุดซ่าดำๆมันก็มีแค่ซีอิ๊วดำแล้วอ่ะไม่งั้นก็เป็นพวกแบบคาราเมลอ่ะ
งั้นเราไปเอาโซดาปะ
โซดาล้างกล้วยเหรอเดี๋ยวก่อนกุ้งคืออะไรผ้ากุ้งคืออะไร
ถ้าให้หลิงต่อยมันจะบอกพี่เลยพี่ต้องยอมจริง
งั้นต่อยท้องน้องเก๋แล้วกัน
สองสามสามสาม
แรงนะเว้ยผ้ากุ้งมาผ้ากุ้งมา
มันคือผงฟูครับ
นั่นมันผมฟูพามพาม
เฮ้ย
แล้วไม่เกี่ยวเลยเลยกับผ้ากุ้งไม่เกี่ยวเลยเขาพี่เขาผมฟูเฉย
ผมฟูเหรอ เกือบไปกุ้งแล้วเกือบไปกุ้งดองแล้ว
เบกกิ้งโซดานี่เหรอผงฟู
เบกกิ้ง
เบกกิ้งโซดาก็คือผงฟู
อันนี้ไม่เกี่ยวเว้ย
เบ
เบรกหยุดเบรกหยุดซ่าเดี๋ยวนี้นะ
อ่าเนี่ยเนี่ยผงฟูอ่าเราได้ทำขนม
ไม่ใช่ กระจอกมากนี่เจอเบกกิ้งโซดาก็เลยจบเลยอามาจบ
พี่วิธีการทำเค้กกล้วยหอม
ดำดำหวาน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 ดำดำร้องเพลงเพราะมากวงคาราเมลมา
มีเหรอเขาร้องเพลงสูงปะ
ไม่รู้ เขาคือวงอะไรไม่รู้อะ ช็อกโกแลตว่ะดำดำ
นี่ไงคาราเมล
ช็อก ซิลิฟูซิลิฟูซิลิฟู
ช็อกโกแลตฉันเช็ดฉันจะทานต่อ
ซิลิฟูเอาไว้ราดกล้วยไงเฮ้ยวัตถุดิบแบบครบว่ะง่ายไปป่ะวันนี้
เราได้ทำขนมเค้กกล้วยหอม
เคยทำปะ
ไม่เคยทำหนูทำแล้วอาจจะนึกถึงคนดูว่าแบบเขาคงคิดอะว่าเราจะทำเรื่องง่ายให้เป็นเรื่องยากทำไมถ้าคนดูใช่ไหม คนดูก็มาลุ้นกันค่ะว่า
อืม ว่า
วัตถุดิบที่เราได้มามันจะ
เอาไปทำอะไร
เออเอาไปทำอะไรได้บ้าง
เอาไปกันเลยเอาไปเลย ขอขอไข่เขาได้ไหม
อ้าว อุ้ยไข่ไก่อยู่ตรงหน้า
ขอได้ไหมขอซื้อต่อเขาสองเม็ดไง
เก๋ว่าสิ่งที่เราได้ทำอ่ะเราเราต้องได้ทำเป็นแบบนี้แน่ๆเลยเข้าไมโครเวฟก็ได้
เค้กกล้วยหอม ขอบคุณครับไม่ไม่หมดแล้วไม่ทันแล้ว
เราต้องอยู่กับปัจจุบันได้ไข่ไก่มาแล้วค่ะหนูว่านะอันนั้นน่ะไม่ใช่ช็อกโกแลตแบบซอสแต่ว่ามันน่าจะเป็นช็อกโกแลตชิพแล้วทำไมมันถึงเป็นช็อกโกแลตชิพ
อุ้ย
ก็ชิปมั้งไงชิปเดียวนี่สองพี่น้องขายของไปก่อน
เสียงสูง ไปไปเจอที่นู่นเลยไปเจอครัว
Let's go to Chick Kitchen ไป Chicken Chicken
โอเคตอนนี้เรากลับมาถึงที่ครูแล้วนะครับผมเรามาดูวัตถุดิบที่เราซื้อมาก่อนแป้งสาลีอเนกประสงค์เนี่ยถูกแน่นอน
ใช่แล้ว
ผงฟูที่ผ้ากุ้งผงฟูอันนี้ได้เป็น
ผงฟู
เอ่ออันนี้ได้เป็นคำใบ้มาเอาเขาหลังอ่ะช่วยคาดช่วยแบบเอาแค่ผมก็พอ
ตอนแรกคิดไปเลยว่าเป็นกุ้ง
ใช่หยุดซ่าเดี๋ยวนี้นะหยุดเดี๋ยวนี้นะอันนี้คือเบกกิ้งโซดาอันนี้คือรู้จากที่ซื้อผงฟูมันอยู่ข้างๆกันกบไม่ตามเทรนอันนี้อันแรกเลยอบเชยดำดำหวานหวานร้องเพลงเพราะมากเสียงสูงอ่ะเมื่อกี้เพิ่งเล่นไป
อบเชย นี่ครับดำดำหวานหวานเราเอาช็อกโกแลตมา
ได้ ได้ช็อกโกแลตมาซึ่ง
คือช็อกโกแลตชิพ
ช็อกโกแลตชิป
ช็อกโกแลตชิพ
chipmunk ใช่ไหมเรียกกันเองเป็นพยัญชนะก็คือกล้วยกล้วยหอมเป็นหนึ่งไปสอง
บีหนึ่งบีสองกล้วยหอมจอมซน
อันนี้คือกล้วยอะไรนะกล้วยไข่กล้วยไข่อันนี้คือกล้วยไข่
ไปต่ออย่านิ่งพวกเรา
อันนั้นโดเรมี่อันนี้โดเรมอนมันก็คือเอาหัวอันกับท้ายมาเออ
อันนั้นก็คืออันนั้น
อา อัลมอนอันเป็นเป็นอัลมอนเป็นอัลมอนอัลมอนถูกต้องไข่หวัดนกนึกว่าลืมเมื่อกี้นึกว่าไม่ได้ซื้อไข่หวัดนกได้มาฮะเป็นไข่ไก่นะฮะของเหลวที่อ่อนช้อยเจอตอนคนเยอะดีเจอใบเตียงไม่ดีมันก็คือเป็นพวกแบบนางรำผีนางรำมาลำอยู่ที่ปลายเตียงสุดท้ายมันเป็นของเหลวที่อ่อนช้อยคือจะเป็นน้ำมันรำข้าวอันนี้ก็ได้คำใบ้มาเหมือนกันหอมหอมเห็นแล้วจะเข้าใจว่าเป็นม้าแต่ว่าไม่ใช่ว่ะ
อัลมอนด์ ไข่หวัด นี่ล่ะ
อ๋อ <laughs> ว่านี่ละเอาซื้อถูกเฉยเลยว่ะ
แต่ว่าไม่ได้คิดว่ามันว่า
มันเออ
นี่ล่ะ
เพิ่งรู้เพิ่งรู้เลยใช่ไหมว่านี่ละ
ได้เลยเนาะ ว่า นี่ล่ะ
ซึ่งตอนเนี้ยทุกอย่างครบทุกอย่างหมดถูกต้องเลยเหรอ
งั้นเมนูที่เราจะทำนั่นก็คือเค้กกล้วยหอม
เค้กกล้วยหอม
ใช่เหรอ
ใช่ใช่ไหมเค้กกล้วยหอมมันรู้อยู่แล้วคือเค้กกล้วยหอมรู้อยู่แล้วอันนี้ต้องใช้แน่นอนที่ตวง
อ๋อรู้อยู่แล้วไม่เป็นไร อืมกระชอนงงงงงง สิ่งที่เราจะใช้นั่นก็คื
ที่
ต้องมีที่ตวงนะคะ
ใช้ที่ตวงอันเนี้ยคือเพจของมันอ่ะเขาเรียกว่าอะไรนะ
เอ่อถาด
ตก Google ทีเดียวนี้ต้องต้องเล่นเกมเอานะถ้าการเล่นเกมของผมก็โดนลงโทษด้วยนะนอกจากจะไม่ได้รับตัวช่วยแล้ว
ลงโทษอะไรเออมาดิลงโทษมาดิมาดิ
แต่สองคนก็คือมาเล่นหัวไหล่ตูดกับผม
มาแล้ว
แล้วล่ะ
สองสามหัวไหล่ตูดหัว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 ไหล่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 
ตูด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 
อืม
ตูดตูดหัวไหล่ตูดหัว
ตูดตูดตูด
ไม่ไม่ได้เสียงมันนบรำคาญ
เอาเอาอีกทีผมให้อีกทีแบบที่ไม่มีผม
หนึ่งสองสามหัวหัวหัวไหล่ตูดหัวไหล่ตูดหัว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 ไหล่ไหล่ไหล่หัวตูดตูดหัวไหล่ตูดหัวหัวหัว
โอ้ยยังไงก็ไม่ทันเอามาเท่าไหร่มา
ทำโทษด้วยการที่พี่หน่องต้องใส่
มา อยากทำอาหารแล้ว
น้ำตาลเพิ่มลงไปสิบช้อนชา
มันก็หวานนะดิ
เอามันเป็นบทลงโทษ เล่นอีกไหม
ได้ดิ
หนึ่งสองสามหัว ไหล่หัว หัว หัวไหล่ ตูด หัวตูด หัว ไหล่ หัว
ไวกว่านี้ได้ไหมครับ
ไหล่หัวไหล่หัวไหล่หัวตูดหัวหัวตูดตูดหัวหัว
โหสามสิบวิแล้วชนะ
ไป
ไปไหนอะ
เอาเปิด Google ไง
โอ้ยขอบคุณค่ะ
จบแล้วแค่นี้เอง
ว้าว
พี่ลองบดไอ้นี่ลงไปด้วยแล้วกันนะพริกแห้ง
อะไร
อ่ะงั้นเมนูพิเศษนั่นก็คือทางครีเอทีฟเขาอยากได้แบบว่าเผ็ดแซ่บหน่อยนึงเก๋ไก่มาไง
มันก็ต้อง
ได้
ก็ต้องมีความแซ่บหน่อยทำทำไมก็ไม่รู้ต้องใส่พริกลงไปด้วยเอาพี่หน่องเดี๋ยวหนูแบ่งฝั่งซ้ายให้พี่กินแล้วฝั่งขวาหนูกินโอเคงั้น
มาบี้กล้วยบี้กล้วยเดี๋ยวเราแกะกล้วยให้
วันนี้เราก็จะมาทำ
ห้าดอก
บานาน่าเบรดสูตรเผ็ดอ่ะขั้นตอนแรกเราทำการบี้น้องกล้วยตำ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 พี่ต้อง
อะไรอ่ะ
เรียกหนูว่าเชฟเก๋ไก่ผู้ทำอาหารอร่อยที่สุดหนูจะทำของอร่อยให้พี่กิน
เชฟเก๋ไก๋
ดู นั่งดูอย่างเดียวอ่ะ
ผู้ทำอาหารอร่อยที่สุดในโลกกรุณาทำเค้กกล้วยหอมเผ็ดๆให้ผมกินหน่อยครับอะไรอ่ะ
เอาออกไม่ได้
แงะแงะไปเรื่อยๆเดี๋ยวเดี๋ยวพอมีอันนี้ปุ๊บมันก็ช่วยแล้ว
โอ้ยได้แล้วหนูว่าได้แล้วต่อไปเราจะไข่เราจะใส่ไข่ไก่ซอสสองฟองกำลังพอดี
ดีแล้วพี่
ก็ประมาณประมาณ
ปริมาณ
ไกลพี่
เสร็จปุ๊บอันเนี้ยเขาก็ใส่ลงไปได้เลย
ไม่ฟูแล้ว
มันต้องไม่ฟูในนู้น
และขั้นตอนต่อไปนะคะ
มา
ไม่ตวงแป้งเหรอคะ
เนี่ยตัว ใส่เลยใส่เลยอร่อยใส่เยอะๆอ่ะพี่ไป
มาพอ
เดี๋ยวว่านะมันก็น่าจะอร่อยเหมือนกันแหละ
อ่าคืออะไรอ่ะ
อ่าไป ไปไปไป
ใช่เอาเล ยร่อนเลยร่อนเลยเฮ้ยเยอะจังเลยพอแล้วพอแล้วพอแล้ว
อย่าอย่าไปยอม
น้ำมันทำอะไร
พี่ดีนะหนูไม่ใส่หมดอ่ะ
เมื่อกี้มันเยอะมากเลยนะ
อุ้ยน้อยไปแล้วโอเคมาสองคนคนละจอกนะฮะเป็นพี่น้องกันวันนี้ก็ร่วมสาบานกันต้องกินเข้าไปแล้วก็แบบในเสี้ยวนั้นเนี่ย
ใส่เยอะอยู่นะ อุ้ยมันน่ากินอ่ะ
ถึงห้าวินาทีเนี่ยห้ามแสดงสีหน้าออกมา
เออ ก็
แล้วทำไมเราต้องกินอ่ะ
ทั้งสองคนเลยนะ
ไม่รู้
เรามาดริ้งกันหน่อยนะพี่น้องนะ
ได้ ได้เลยหนู
เพื่อเพื่อคนหลังกล้อง
เออ
ห้ามมีหน้าสีนะ งอน
เมื่อกี้มีคิ้วกระตุกนะนิดนึงนะ พี่เก๋
ไม่เคยเปรี้ยว
เรียบร้อย
ขอย้ำอีกที เรื่องนี้เป็นภาพจริงไม่ได้ถ่ายทำคนเห็นในภาพก็เป็นคนจริง ๆ ไม่ใช่ตัวแสดง
หนูการแสดง
อืมเข้าปุ๊บหน้าเบี้ยวทันทีอ่ะ
โอ้โหสามเม็ดพอ
ใช่
กำลังดี
โอ้นี่ผมมีนี่มาเฉาก๊วย
ว้าว วิ
ต้องใส่เฉาก๊วยไปด้วยนะครับ
banana bread ของเราอ่ะมันจะได้กินดีหรือเปล่าคะเนี่ยแต่ก็ชอบนะอะไรที่มันพิสดารพิสดาร
ใส่ลงไป
ในนี้เหรอ
ตั้งแต่แรกก่อนแป้งแล้วค่ะ
เพื่ออะไร
มันเป็นแทนเนยจะใช้เนยแทนก็ได้หรือจะใช้น้ำมันก็ได้
แล้วเราใส่ก็ยังทันอยู่เลย
ใช่ใช่ท่าน
มาช้าแต่มานะโอเคพอ
ทุกอย่างถูกหมด
ไม่มีผิดไม่มีถูก
ใช่ใช่เออ
กินได้ก็กินกินไม่ได้ก็โยนทิ้งไป
น้องเก๋เป็นไงบ้างครับช่วงนี้
หิวค่ะช่วงนี้
ไม่ใช่สิ
รู้สึกมันมันขึ้นนะ
ใช่ไหมมันน่ากินจะตาย
เฮ้ยเราต้องเติมแต่งกลิ่นอีกหน่อย
อันนี้คืออะไรนะ
เออ
วานิลาถูกต้องเอาลืมเลยถูกต้องถูกต้อง
ได้ใช้อุปกรณ์แล้ว
ตวงหน่อย
ตวงหน่อย
เป็นไงบ้างช่วงนี้เห็นว่ามาทำ YouTube เริ่มเริ่มเริ่มกลับมาทำ
ของหนูเหรอ
ใช่อ๋อช่วงคุณไม่ได้ทำก่อนทำก่อนทำก่อน
พี่เห็นเวลาหนูทำอะไรตั้งใจทำหนูจะไม่มีสติถอดวิญญาณของหนูออกนะตอนที่แบบพี่ทำ
ได้
อาศัยเลยนะ
ใส่เลย
แล้ว
ใส่พอดีใส่พอดี
ใส่กี่ช้อน
ช้อนเดียวพอ
มันจะมีผลต่อรสชาติอะไรไหมกล้ากินป่ะ
กลิ่นแรงเหมือนกันนะ
อ๋องั้นหนูใส่แค่ช้อนเดียวพอ
กลับมาที่คำตอบของเรา
บทลงโทษของเราอ๋อค่ะใช่หนูกลับมาทำ YouTube อยากทำอะไรก็ทำอ่ะเหมือนแบบถ่ายคลิปเป็นความทรงจำอ่ะเหมือนอย่างเช่นไปเที่ยวไปหาแม่หายายอะไรอย่างนี้ก็ถ่าย ก็มีน้องๆเขาตามอยากดูคลิปพี่เก๋หรือว่าใส่ไปทั้งหมดเลยใช่ทำ
ทีละเรื่องเดียวอะ
เนี่ยทำอย่างอื่นอยู่คนคุยไปเลย
แล้วแล้วช่วงที่แบบไม่ได้ทำ YouTube แล้วไปทำอะไร
ช่วงก็ไม่ได้ทำอะไรก็ดูหนังดูละครดูอะไร
ใครให้กินวะ
อร่อยเลย
ใครให้กินเดี๋ยวสิทำไมถึงไม่ค่อยได้ถ่าย YouTube เพราะว่าโควิดด้วยใช่ปะ
เหมือนเป็นช่วงแบบว่าเราอยากพักอยากดูของคนอื่นทำบ้างอะไรเงี้ย
โอเคโอเค
หนูก็ไปนั่งดูคอนเทนต์ช่องอื่นๆนะเออก็สนุกเพลิน
ช่องพี่หน่องไปดู
เคยหนูเคยดูช่องพี่ชื่อพี่หน่อง ธนา Official
ขอบคุณครับ
ใช่ปะใช่ปะเนี่ย
ไม่ใช่ชื่อช่อง Tana and Everyhis his ที่แปลว่าของเขาอะทุกทุกอย่างของเขาแค่นั้นเอง
อ๋อเราจะไม่ได้ความหวานจากน้ำตาลเราใส่ทันไหมเนี่ย
เขาจะให้เราใส่ห้าช้อนเมื่อกี้ใช่ป่ะแต่ว่ามันมันไม่หวานเกินไปเหรอ
ขนมหวานนะเนาะมันคือขนมเนาะ
ที่แบบไม่ได้ทำ YouTube แล้วไปทำอะไร
บางทีคนอื่นอาจจะคิดว่าการทำ YouTube เนี่ยมันเป็นงาน
อืม
เป็นงานอย่างเดียวอะไรเงี้ยแรกๆอ่ะคือเราทำเป็นหลักจนคนคิดว่ามันเป็นงานประจำและเป็นสิ่งที่ต้องทำแต่พอเรามาถามตัวเองว่าเฮ้ยเราต้องทำตลอดเลยไหมถ้าเราอยากหยุดอะเราก็พักได้
อืม
ช่วงนั้นที่หนูแบบไม่นี่หนูก็ไปเล่น TikTok
แล้วไม่เกี่ยวกับพวกเรื่องของออนไลน์มีอย่างอื่นอยากทำไหม
ก็อยากทำธุรกิจที่แบบว่าทำ สกินแคร์ทำอะไรออกมา
เออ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 ที่เคยทำแล้วยังมีขายอยู่ไหม
อ่า มีค่ะ เดี๋ยวจะทำเอ่อเป็นเซรั่มเราต้องทาเนยทาอะไรป่ะให้มันแบบ
ไม่มีแล้วไม่
อ๋อกระดาษรองเหรอ
ไม่ได้เอามาต้องเล่นเกมแรกนะ
พูดคำว่าเก๋ไก๋สไลเดอร์ให้ยาวที่สุดใครหมดลมก่อนกินน้ำปลาร้า
โอ้ยหนูชนะแน่
กินน้ำปลาร้าด้วยเหรอ
เกมนี้ดูมีความท้าทายดีชอบ
เหรอ
เอามันเป็นคำที่คุ้นเคยตอนหนูดำน้ำนะปอดหนูใหญ่นะ
สองสาม
เก๋ไก๋สไลเดอร์
ฉันแพ้เหรอ
อีกรอบป่ะล่ะ น้ำปลาร้าโอ้ยชิวๆเอ่อก่อนที่เราจะได้น้ำปลาร้ามีความแบบมีกลิ่นออกมาอย่างเงี้ยมันจะมีหนอนอยู่ข้างบนเต็มเลยว่ายหนอนก่อนเพื่อที่จะเอาน้ำ นี่ปลาร้าอมฤตให้พี่กิน เกิดเป็นยูทูบเบอร์เนี่ยนะ เป็นไง
เกมเอากระดาษไปเก๋ไก๋คือตอนนี้เริ่มกลับมาทำ YouTube เลยใช่ป่ะ
เดี๋ยวพี่ ลงไปข้ออื่นนะเขียนไม่ตั้งเยอะเลย
ทำสกินแคร์ใช่ไหมตอนนี้
ใช่ค่ะ Slider Booster Glowy Serum
น้องบอกว่าอยากมาถ่าย
อ่ะมาสิ
กับนี่มากเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเอาไว้เชิญไปช่องเก๋แล้วกันเดี๋ยวให้น้องวันใหม่
อืม
ไปไปแทนเรา วิธีการ warm เตานะครับ ต้องรู้องศาต้องรู้นาที
เอาจะเล่นเกมกับผม
อะไรเกมอะไรอีกอะ
พี่พูดเนี่ย product ของพี่เก๋เมื่อกี้ให้ถูกทุกคำเนี่ย
Slider Glowing Super Psycho Serum
Slider Booster Glowy Serum
อ่ะเรียบร้อยพี่กินพริกแห้ง
กุมขมับ
กินทำไม
เพราะพี่แพ้ผมไง
มันเผ็ดนะเว้ยพวกเนี้ยอ่ะมา
โอ้โหกินได้ไงอะไม่เผ็ดเลยเหรอ
เผ็ดเผ็ดแต่ว่าคือถ้าเกิดว่าเราทำให้มันองศาผิดอะแล้วเดี๋ยวนี้จะออกมาเละเทะอะ
อ๋อขอบคุณมาก
ใช่ไหม
เพื่อมื้อนี้เพื่อมื้ออาหารนี้
ร้อยร้อยเก้าสิบองศาเป็นแบบเขาบอกว่าเป็นโปรแกรมพัดลมอย่างนี้ ไรเนี่ยไอ้อบเชยเนี่ย
มันเอาไว้ให้มีกลิ่นเฉยๆแล้วเราก็มาทำถึงเรื่องของหัวใจครับตอนนี้
ยังเป็นอวัยวะส่วนหนึ่งของร่างกายเราเป็นรายการทำอาหารไม่ใช่เหรอ
ไม่ไม่รู้ว่าเขาเขาใครถามไปเรื่อยเปื่อยอะ
แล้วพี่เป็นคนเรื่อยเปื่อยปะล่ะ
ไม่เป็น
อ่ะถ้าไม่เป็นก็ไม่ต้องถาม
เป็นไงบ้างความรักช่วงนี้
ก็ก็โสด
เออแค่นี้
อ๋อแค่นี้เหรอ
จริงหรือเปล่า
จริงค่ะ
จะร้องไห้แล้วเหรอหน้าตาจะร้องไห้แล้วอ่ะ
ไม่ได้หน้าเหมือนป้าข้างบ้าน สาธุเค้กสุกไวๆ อันนี้นะ เอาเข้าแล้วนะคะ นี่ข้าวของจริงเราโรยช็อกโกแลต ไม่มี
มาเดี๋ยวเอาข้าวให้ไหม
ช็อกโกแลตชิพ
มาเดี๋ยวเดี๋ยวช่วย
ไม่เป็นไรหนูใส่ถุงมือแล้วได้ใส่เข้าเลยนะฮะ
ระวังมือด้วยเด้อ
โอเค ไม่ต้อง
มาตอนนี้เราก็นั่งรอแป๊บนึงคลิปตอนนี้ปกติคือลงถี่แค่ไหน
ตอนนี้หนูตั้งใจจะลงให้ได้ประมาณอาทิตย์ละหนึ่งครั้ง
เราเป็นคนแรกที่ดึงมา collab นี่เหรอ หลังจากที่ที่เริ่มกลับมา
ไปกับคนนี้ที่ไหน
อ๋อไปกับไอ้บอยแล้วไง อ๋อ ก็มีไปกับคนนี้ที่ไหนแล้ว
ใช่
ใช่ไหม
จริงหรือเปล่าครับที่สถานะของคุณพี่หน่อง ธนากับคุณพี่โฟอันแน่จุกจิกจิกจิกกันอยู่หรือเปล่าคะ
ไม่ต้องเยอะเลย
เอาไปเดี๋ยวเดี๋ยวรอรออาหารเสร็จ
อ่า
รออีกสักประมาณ สิบห้านาทีนะสิบห้านาทีก็น่าจะเสร็จ
Banana Bread เอาละครับและตอนนี้ขนม banana bread ของเราก็
ขอบคุณมาก
เสร็จเป็นอันเรียบร้อย
ขอบคุณมาก ขอบคุณมาก
จะได้กินแล้วบอกเลยว่ากลิ่นหอมมากระวังนะครับ
โอ้ร้อนร้อนร้อนเดี๋ยวไปจุ่มนี้ดีกว่าร้อนจริงร้อนจริงร้อนจริง
อุ้ย
โอ้เฮ้ยดูดีอ่ะ ดูดีอ่ะ
ดูดีมาก
ดูดีเพราะว่ามันคิดว่ามันไม่คิดว่าจะทำให้มันพองขึ้นมาได้เว้ย
โหหอมมากเฮ้ยมีกลิ่นพริกด้วยว่ะ
จริง
มีกลิ่นพริกด้วย
จริง
อ่าไปกันต่ออย่านิ่งครับ
หั่นเลย
ทำของหั่นเลยนะคะ
เอาเลย
นี่คืออบเชยของเรา เฮ้ยข้างในสุกหรือเปล่าเนี่ย
ถูก
มีเฉาก๊วยด้วยอ่ะ
เก๋
จ้ะ
ไม่ได้เรียกโอเค้กมันดูเก๋ ใช่ดูดิได้เรื่องนะ เนี่ยเห็นไหมมีมีทั้งพริก มีทั้งอบเชยก้อน มีทั้งเฉาก๊วย
เราลืมโรยแอลมอนด์เลยอ่ะ
ใช้ได้ใช้แล้วไงปกติอัลมอนด์เอาใช้ช่วงไหนครับ
แล้วก็วางแปะไปที่หน้า
อ้าว
อุ้ยออกมาเป็นอย่างนี้
อุ้ยชิมเลยชิมเลยอ่ะของเธอนี้
โอ้ my god หนูอยากกินแค่อันบนๆอ่ะ ได้ปะเราจะเริ่มลองชิมแล้วนะคะอุ้ยนี่พี่ลองกินอันนี้ จุดเด่นจุดพีค
อย่าได้มองกินไปเลย
ไม่กล้ากินเท่าไหร่อ่ะอ่ะมันเป็นยังไงพี่ดูปกติพี่กินพริกก็ได้ขนาดนั้นแต่พอพี่กินเค้กแล้วพี่ไม่อะไร
มันกินได้มันกินคือมันมันมันไม่ค่อยหวานเท่าไหร่อ่ะ
เฮ้ยหนูไม่รู้นะว่าตรงส่วนที่หนูกินน่ะมันคืออร่อยที่สุดของเค้กหรือเปล่าแต่ส่วนที่หนูกินเข้าไปอร่อย
อร่อยเพราะมันคือช็อกโกแลตใช่ไหมอร่อยอยู่เขามีเค้กของร้านที่แบบมืออาชีพ
I'm gonna take you on a ride. We're gonna burn through the night. Why you so salty? I'll still take a bite.
ไม่ค่อยต่างเลย ไม่ค่อยต่างเลยสีสัน
มีความใกล้เคียง
ใช่ป่ะ
อืม
แต่รสชาติต่างแน่นอนไปเอาเลยลองชิมสิ
อืมเค้กก็หอม
อ่ะให้เปรียบเทียบกับอันที่เราทำเอง
อันนี้อะไรเนี่ย
ของเขากลิ่นดีกว่าเยอะเลยอาจจะด้วย
นี่ว่าเค้กหนูหนูเป็นคน เป๊ะเลย
อร่อย อร่อยมากๆเลยทำยังไงให้มันถูกใจวะเนี่ย อร่อยมากเลยแต่ว่ายังต้องฝึกอีกที่แบบผิดพลาดเลยอะเรื่องของการตวงแป้ง
อืมเราใส่
การตวงไข่
น้อยไป
การตวงกล้วย
ไม่ใช่หรอก
อะไรอ่ะ
ใครเขาพาทำคลิปแบบนี้มันผิดตั้งแต่เริ่มคลิปแล้ว
สรุปเลยชอบอันไหนมากกว่า
ชอบอันนี้มากกว่า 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 คลิปหน้าเราไปทำอย่างอื่นไปปีนเขาอะไรอย่างเงี้ยคลิปนี้จัดทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น
เป็นเคสศึกษาแล้วกัน ถ้าเกิดอยากทำอาหารให้มันถูกต้องก็จะมีการตวงอาหาร ถ้าเกิดอยากกินเค้กกล้วยหอมก็ไปซื้อได้นะฮะ วันนี้ขอบคุณนะครับน้องเก๋ที่อุตส่าห์เสียสละเวลามหาศาล
ก็ขอบคุณพี่ที่เสียสละ
โอเคครับ วันนี้ขอบคุณมากครับผมขอบคุณมากฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็ช่องทางของน้องเก๋ด้วยนะครับ เก๋ไก๋ Channel Official นะครับ
ไม่ใช่แล้ว
ฮะ
ถ้าคนที่ติดตามมาจากช่องเก๋ไก๋สไลเดอร์ Channel พี่จำชื่อหนูผิดไงถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์และก็กด Subscribe Tana Everyhis ด้วยนะคะ
bye แค่นี้นะ Tana and Everyhis พูดให้ชัดเลย
Tana and Everyhis นะคะ
ขอบคุณครับ กินอบเชยทีนึง อร่อยมาก แค่นี้นะ สวัสดีขอบคุณมากครับ
อร่อยนะ
รู้ไหมปกติมันเอาเอาไปทำอะไร เอาเอาไปทำพะโล้
ใช่
รู้ใช่ไหม
รู้
ขอบคุณมาก ไปเท่านี้จ้ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย